สวัสดีค่ะ ออนนะคะ ตอนนี้กลับมาฟัง อ่านหนังสือนะคะ เรื่อง Chicken Soup for the Soul เหมือนเดิมนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่อง ความรักกลับคืนมาได้อย่างไรค่ะ ผมสัญญากับตัวเองขณะขับรถไปยังบ้านพักตากอากาศที่ชายทะเลว่า ตลอดเวลา2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ ผมจะพยายามทำตัวเป็นสามีที่รักภรรยา และพ่อที่รักลูก รักอย่างปราศจากเงื่อนไขไม่มีคำว่า ถ้าและหรือแต่ ผมได้ความคิดนี้ขณะฟังนักจัดรายการคนหนึ่งจากเครื่องเล่นเทปในรถ นักจัดรายการคนนั้นยกบทอ่านจากพระคัมภีร์ไบเบิลเกี่ยวกับสามีที่ใส่ใจภรรยามาพูดถึง และยังได้กล่าวต่อไปอีกว่า ความรักคือการแสดงออกถึงความตั้งใจ คนเราเลือกที่จะรักได้ ผมยอมรับว่าเป็นสามีที่เห็นแก่ตัว ยอมรับว่าความรักของเราน่าเบื่อ เพราะผมขาดความอ่อนไหว และถ้าจะว่าไปแล้ว ก็เป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น ตำหนิ เอเวอลินเพราะความอึดอัดของเธอ ยืนกรานที่จะดูโทรทัศน์ช่องที่ผมอยากดู ทิ้งหนังสือพิมพ์ฉบับเมื่อวาน ซึ่งผมทราบดีว่าเอเวอลินอยากอ่าน เอาล่ะ2 อาทิตย์ต่อไปนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป และก็เป็นดังนั้นตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมจุมพิตเอเวอลินที่ประตูบ้าน และบอกเธอว่า เสื้อสเวตเตอร์สีเหลืองที่คุณใส่ดูดีมากนะ คุณสังเกตด้วยหรือคะทอม เธอทักด้วยความแปลกใจ แกมดีใจแถม อาจจะงงเล็กน้อย หลังจากขับรถอยู่นาน ผมก็นั่งลงอ่านหนังสือบ้าง เอเวอลินเสนอว่าเราน่าจะไปเดินเล่นชายหาดกัน ผมเริ่มบ่ายเบี่ยง แต่แล้วก็คิดต่อว่า เอเวอลิน ต้องอยู่ที่นี่กับลูกๆตลอดทั้งอาทิตย์ และตอนนี้เธอคงอยากจะอยู่กับผมตามลำพังบ้าง เราไปเดินเล่นที่ชายหาด ปล่อยลูกๆของเราให้เล่นว่าวกันตามลำพัง และวันหยุดของเราก็ดำเนินต่อไปในลักษณะดังกล่าว2 สัปดาห์ที่ไม่ได้ โทรศัพท์เข้าไปที่บริษัทลงทุนแถบวอลล์สตรีทซึ่งผมมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการอยู่ที่นั่น เราแวะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เปลือกหอย แม้ว่าปกติผมจะไม่โปรดการเที่ยวพิพิธภัณฑ์ แต่ผมก็สนุกที่ได้ไปชมพิพิธภัณฑ์เปลือกหอย พยายามไม่บ่นเมื่อเอเวอลินใช้เวลาแต่งตัวอยู่นาน จนทำให้เราไปถึงงานเลี้ยงอาหารค่ำช้ากว่าเวลานัด วันหยุดพักร้อนของเราจบลงด้วยความผ่อนคลายและเป็นสุข แล้วผมก็ให้คำมั่นกับตัวเองอีกครั้งว่า จะไม่ลืมเลือกที่จะรัก แต่ก็ยังมีเรื่องผิดพลาดกับการทดลองของผมจนได้ แม้กระทั่งทุกวันนี้เอเวอลีนกับผมยังอดหัวเราะเหตุการณ์นั้นไม่ได้ ในคืนวันสุดท้ายที่บ้านพักตากอากาศของเรา ขณะที่เรากำลังเตรียมตัวเข้านอน เอเวอลีนจ้องหน้าผม สีหน้าของเธอเศร้าหมองมาก มีอะไรเหรอ ผมถาม ทอม เธอบอกน้ำเสียงส่อความทุกข์ คุณรู้เรื่องบางอย่างที่ฉันไม่รู้ใช่ไหม หมายถึงอะไร ก็ผลการตรวจร่างกายของฉันเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนั่นไง หมอของเราบอกอะไรเกี่ยวกับฉันให้คุณรู้บ้างหรือเปล่า ทอม คุณดีกับฉันเหลือเกิน ฉันกำลังจะตายใช่ไหม ผมต้องใช้เวลาอยู่อึดใจกว่าจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ไม่ใช่ที่รัก ผมบอกแล้วรั้งตัวเธอเข้ามาไว้ในวงแขน คุณไม่ได้กำลังจะตาย ผมแค่จะเริ่มต้นใช้ชีวิตเท่านั้น เรื่องนี้คนที่เขียนคือคุณทอมแอนเดอร์สันนะคะ เรื่องนี้ก็จบลงประมาณนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ซาบซึ้งและอิ่มเต็มในหัวใจมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ